มาแล้วครับ บ้านที่ใกล้โรบินสัน และ ซี เจ เซเว่น ไม่เกิน หนึ่ง กิโลครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่หมู่บ้านนพเก้าตำบลปากแพรก อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี พามาดูบ้านทาวน์โฮมเอกสารสิทธิ์นสสามกครุฑเขียว ในเนื้อที่ดิน ยี่สิบหก ตารางวา ขาย หนึ่งล้านสามแสนบาท ทุกคนอยู่ในความเจริญยังไม่พอยังมองเห็นภูเขาอีกนะครับเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าเขาตองนะครับ ภายในบ้านหลังนี้มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะครับ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกันนะครับไปบ้านหลังนี้บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าสามทับสิบเอ็ด นะครับ นี่ ส่วนประตูทางเข้าของบ้านหลังนี้เป็นประตูกระจกเลื่อนสลับนะครับ ขวามือที่เห็นเป็นห้องเนี่ยคือห้องรับแขกนะครับ เป็นประตูบานสวิงเป็นกระจกเช่นกันนะครับ พอเข้าไปในห้องนี้แล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะมีหน้าต่าง มีแอร์ มีทีวีจอขนาดใหญ่นะครับ นี่มีโซฟาด้วยนะครับ มาเราขยับออกมาเพื่อที่จะไปดูห้องนอนกัน ไปดูห้องแรกกันครับ ห้องนอนห้องแรกกัน พอเข้าไปข้างในห้องแล้วนะครับ จะมีเตียงหนึ่งตัวนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีแอร์ให้หนึ่งตัว นี่คือห้องแรกนะครับ ไปดูห้องที่สองกันครับ ห้องที่สองก็จะมีเตียงให้หนึ่งตัวนะครับ ขวามือบนผนังก็จะมีทีวีให้หนึ่งเครื่องครับ ห้องนี้ไม่มีแอร์นะครับ ห้องสองอ่าขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำภายในห้องน้ำเนี่ยเขาจะปูกระเบื้องไปชนฝ้าเพดานเลยนะครับ ส่วนด้านในของห้องน้ำก็จะเป็นที่อาบน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำนี่มีห้องเดียวนะ ไปดูห้องครัวกันครับ ภายในห้องครัวจะเป็นอย่างไรบ้างเข้ามาดูกันเลยนะครับ ห้องครัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยซิงค์ล้างจานแล้วก็ตู้เก็บของตู้แขวนหนึ่งตู้เล็กๆให้หนึ่งตู้นะครับ พลิกมาอีกด้านหนึ่งก็จะเห็นเครื่องซักผ้าเป็นชั้นที่ไม่เสมอนะครับตรงนี้อ่าข้างบนเนี่ยเป็นคอมคอมแอร์ที่ต่อไปห้องนอนห้องแรกนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามานะครับ ผมขอจบรีวิวแค่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ